สวัสดีครับ พรานดมคนล่าปลาครับผม อันนี้ มาหมายวังลีครับผม เดี๋ยวเมื่อวานนี้ก็ได้ชะโดใหญ่กัน เราก็อยากเจอมัน เมื่อกี้เห็นแวบหนึ่งครับ แต่ยังไม่เห็นตัวนะ ไม่รู้มันเห็นผมหรือเปล่าไม่รู้ผมก็เลยนั่งหลบก่อนเดี๋ยวรอมันขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เมื่อวานนี้นะบอมก็ได้ไปตัว5 โลมาเฝ้าดูบ้าง จะเจอเขามั่ง จะมีวาสนายิงตัว4 โล 5 โลเขามั่ง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรานดมคนล่าปลาด้วยนะครับ ขยับหน่อย แอบหน่อย เดี๋ยวมาลองตรงนี้ เจอตัวไหมเผื่อฟุกจังหวะลอยขึ้นมา นี่ครับ นั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไง โดนไหมครับ ว่าโดนนะผมว่าโดนนะ มาแล้วมาแล้ว ตัว แค่ไหนไม่รู้ อย่าเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด โอ้ย มานี่ มานี่มานี่ มานี่ มันโอ้โห ใหญ่ครับโอ้โห3 โล มีตรงไหน อุ้ยอ๋อลูกดอกไอ้นี่ไปแล้วครับทะลุไปแล้ว ได้แล้วครับ1แต้ม3 โลครับผมได้ ใกล้เคียงไม่3ก็ใกล้เคียงแหละ ปักปักทะลุเลยครับ นี่โอ้ สวยงามสวยงาม ได้แล้วครับผม1แต้ม เฮ้ย จิบจิบจิบ ไหนล่ะ ปัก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  เฮ้ย โอ้ย สวยงามสวยงามแป๊บหนึ่งไม่เอาเชือกมาร้อยก่อน นี่ โอเคว้าแต้มแรกมาไวครับผม เดี๋ยวไปเอาเชือกก่อนครับผม เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้ว ได้ละ เจอเงี้ยงพับเข้าไปอยู่ ได้แล้วได้แล้ว โอ้แต้มแรกมาไว เรียบร้อยครับผมกับชะโดไซส์ ไออ๋อ มา น่าจะใกล้ๆ3 โลครับผม เดี๋ยวยกก่อนนะ โอเคนี่ โอเค เกือบ3 โลครับ เนาะ โอเค ได้แล้วสวยงาม ไปต่อ ที่เดิม ที่เดิมเรา จะเผื่อเจออีก3 โลแล้วครับเนี่ย โอเคมา เดี๋ยว ต่อครับผม สวยงามสวยงามเสียดายไม่ได้เท่าเขา ไม่ <laughs> ได้เท่านะบอมนะบอมได้5 โล ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้ลั่นแล้ว มาเร็วกว่าที่คิดครับ สาย120ครับ สบายๆนะท่านใดสนใจอุปกรณ์ยิงปลาก็ สั่งได้นะครับ มีแว่นมียาง มีลูกดอก จะแบบเป็นยางเส้นหรือยางผูก สั่งได้ครับผม ผูกก็จะเอายาวเท่าไหร่สั่งได้เลยเดี๋ยวมัดให้ของ มีพร้อมส่งครับผม ต้องมีบันไดมาครับ บันไดมาแล้วก็มาตัด ตรงนี้สักหน่อยนึงนะ ตัดต้นชะลาบตรงนี้สักหน่อย หลบแดดหน่อยแจ๋วเลย ไปเดี๋ยวไป ดูตรงนู้นกันครับ ดูที่ว่าจะเป็นไง ไป ลากไปเลยครับ เข้าแดดหน่อย เผื่อตรงนี้จะเจอ size big big เขามั่ง เจอไหม หันหลังให้แดดเครื่องชั่ว โอ้ยเมื่อกี้หันข้าง ร้อน ร้อนก็ยังคุ้มเนี่ยกลับไปโดนบ่นอีกครับเนี่ย เบื่อแล้วชะโด ลูกชายก็บ่นแล้ว เมื่อไหร่พ่อจะไปหาปลานิลให้กินนาที ไหนตัว5 โลเป็นไงหน้าตาเป็นไงเจอตัว5 โลจังเลย โอ้ 4:30นี่หว่า ไปแล้วครับ ก็คงจะต้อง ปิดคลิปด้วยปลาชะโดตัวหนึ่งนะครับ เนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องพาแม่บ้านไปตลาดก่อน นะ มาสักชั่วโมงหนึ่ง ได้ชะโดตัวหนึ่ง ไม่ถึงชั่วโมงเลยมั้งมาตอน3 โมง 3 โมง 3 โมงครึ่ง ไม่ 4 โมงครึ่งเลยชั่วโมง ได้ตัวนึง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรานดมคนล่าปลาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆยังไงก็ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ